สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องตอมติน Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้อะตอมนะคะจะมาแชร์เทคนิคดีๆนะคะ ในการเปลี่ยนชื่อไลน์ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะที่เราไปที่แอป LINE ได้เลยค่ะ พอเราเข้ามาเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกไลน์เรียนของอะตอมเองนะคะ อ่ะพอเราเข้ามาเสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปที่หน้าหลักตรงนี้ได้เลยค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เราเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ใช่ไหมคะ ถ้าทุกคนจะไปกดตรงนี้เนี่ยมัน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 อ่ามันไม่ได้นะคะ มันก็จะขึ้นโปรไฟล์แบบนี้ใช่ไหม ให้เรานะคะไปที่ฟันเฟืองค่ะ หรือการฟันเฟืองที่รูปเหมือนกันทั้งค่านะคะมีฟันเฟืองค่ะคล้ายๆมันจะ มันจะรูปคล้ายๆการตั้งค่านะคะ แต่น้องคือฟันเฟืองนะ กดเข้าไปเลยค่ะด้านบนนะเสร็จก็จะมี คำว่าโปรไฟล์ค่ะ บัญชี ความเป็นส่วนตัวก็ ต่างๆนานานะคะ ให้เรานะคะกดเข้าไปที่กดเข้าไปนะคะที่โปรไฟล์ได้เลยค่ะพอเรากดเข้ามาแล้วนะคะน้องก็จะมีชื่อ สถานะแล้วก็เลขเบอร์โทรศัพท์นะคะ ให้เรานะคะเข้าไปที่ชื่อได้เลย แล้วก็เปลี่ยนได้เลยค่ะ คืออะตอมนะคะจะมาใช้เป็นชื่อ ก็พูดไปอันนี้แหละอะตอมนะคะจะมาใส่เป็นชื่อจริงนะคะ ก็พัด นะคะอันนี้อะตอมเพิ่งไปเปลี่ยนชื่อมานะคะ ตอนแรกชื่อลุงไพลิน แต่ตอนนี้ก็ชื่อพัทธิราแล้วนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ หาตัวไอ้นี่มันไม่เจอไง อ่าเอานี่ไง พัทธิรานะคะ แล้วก็อ่าแค่นี้เลยแล้วกันนะ แล้วก็ลงท้ายด้วยไอ้นี่ ไอ้นี้เลยนะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะ ก็กดไปที่คำว่าบันทึกค่ะ พอเราบันทึกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นเป็นอะตอมพัทธิราประมาณนี้นะคะ เรานะคะกดออกตรงนี้ได้เลย กดออกค่ะ พอกดออกแล้วนะคะ จากอะตอมก็จะกลายเป็นอะตอมพัทธิราค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นแชร์เทคนิคดีๆนะคะ ฉบับ โทรศัพท์รุ่น เรียวมี สองพันสิบเอ็ด นะคะ หรือว่า เรียวมี ปกติเลยนะคะ มันจะมีแบบฉบับโทรศัพท์ เรียวมี นะคะ อ่านี่ค่ะก็จะมีประมาณนี้เลย อะตอมพัทธิราประมาณนี้นะคะ ก็คลิปนี้มันอาจจะไม่ได้ยาวนะคะ ถ้าใครอยากจะให้สอนอะไรอีกนะคะ สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้อะตอมด้วยนะคะ บ๊ายบาย